มาถึงที่เที่ยวที่ 2 ของทริปเขาค้อแล้วนะครับ กับที่นี่เลยน้ำตกศรีดิษฐ์ ซึ่งตรงทางเข้าสองข้างทางจะมีของขายทั้งของกินของใช้นะครับ ให้เราได้เลือกจับจ่ายใช้สอยกัน และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในก็จะเจอกับนี่ครับ แผนผังแสดงเส้นทางน้ำตกศรีดิษฐ์ เดี๋ยวเราเดินไปชมความสวยงามของน้ำตกพร้อมๆกันเลยครับ น้ำตกศรีดิษฐ์เปิดเวลา 8 โมงและปิดเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งน้ำตกศรีดิษฐ์นี้อยู่ที่อำเภอเขาค้อ ค่าเข้าก็คนละ 20 บาท ส่วนคนต่างชาติก็ 50 บาท เห็นน้ำตกแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมวิวใกล้ๆกันเลยครับ และนี่ก็คือสะพานที่จะพาเราข้ามไปชมม่านน้ำตก เดี๋ยวเรามาเดินข้ามสะพานไปชมม่านน้ำตกพร้อมๆกันครับ มาถึงกันแล้วนะครับ กับที่ที่ 2 ของวันนี้ครับ กับที่นี่เลย น้ำตกศรีดิษฐ์ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้จะมีความสูงถึง 30 เมตร และกว้าง 50 เมตรนะครับ ที่สำคัญจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ ไม่มีแห้งเลย ซึ่งน้ำตกแห่งนี้ที่ชื่อว่าศรีดิษฐ์ก็เพราะว่าตั้งเป็นเกียรติประวัติแก่สิบเอกประพจน์ศรีดิษฐ์ที่เสียชีพณสมรภูมิแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ไปครับเพื่อนๆ เราเดินข้ามสะพานไปดูม่านน้ำตกกัน สำหรับน้ำตกศรีดิษฐ์จะมีลักษณะของน้ำที่ไหลผ่านจากหน้าผา ลัดเลาะผ่านตามซอกหินต่างๆ และตกลงมากลายเป็นม่านน้ำที่สวยงาม จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเดินดูด้วยกันเลยนะครับ และนอกจากนี้แล้วบริเวณด้านล่างของน้ำตกก็จะมีแอ่งขนาดใหญ่ ที่เราสามารถจะลงเล่นน้ำได้ นี่ครับถึงแล้วครับ ม่านน้ำตกสวยไหมครับเพื่อนๆ แต่เสียดายนะครับ วันที่ผมมาเป็นช่วงหน้าฝนทำให้น้ำไม่ใส น้ำมันจะขุ่นและที่สำคัญน้ำก็จะไหลเชี่ยวด้วย ทำให้ไม่สามารถเล่นน้ำได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นน้ำก็แนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาว นั่นก็คือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน และเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาใหม่นะครับ ไม่มาหน้าฝนและ จะได้มีน้ำใสๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในเมื่อเล่นน้ำไม่ได้เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันต่อเลยครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับที่พักของเราในคืนนี้กับที่นี่ครับ High Season เขาค้อซึ่งเราพักเป็นโดมๆครับเราได้โดมหมายเลข3ครับ ซึ่งตกคืนละ 2,500 บาท ซึ่งข้างในโดมก็จะมีแอร์ทีวี Wi-Fi นะครับและที่สำคัญที่เราเลือกที่นี่ก็เพราะว่า มีห้องน้ำในตัวโดมเลยครับไม่ต้องออกไปไหนเลยครับถ้าปวดท้องก็เข้าในโดมได้เลยไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในโดมกันครับ ก่อนที่จะพาเข้าไปชมดูบรรยากาศภายในห้องพักผมจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆที่พักก่อนนะครับ ซึ่งที่พัก High Season เขาค้อแห่งนี้เรียกว่ามีบรรยากาศที่ดีมาก10เต็ม10เลย และนอกจากนี้แล้วพอตกกลางคืนแล้วก็เขาจะเปิดไฟประดับประดาอย่างสวยงามเลย นอกจากที่ High Season เขาค้อจะมีความสวยงามแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือกพักที่นี่ก็เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ ซึ่งเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งบนเขาค้อ ซึ่งห่างจากที่พักเราเพียงแค่3 นาทีเท่านั้นเองครับ หลังจากดูบรรยากาศรอบๆที่พักเสร็จแล้วก็มาดูบรรยากาศภายในห้องพักกันนะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าข้างๆที่พักเราก็มีโต๊ะกินข้าวให้เรานั่งกินข้าวด้วยนะครับนั่งกินข้าวไปดูวิวบรรยากาศเขาค้อไปฟินเลยครับ ได้เวลาเข้าห้องพักกันแล้วครับ เรียกว่าห้องพักนี้มีทุกอย่างนะครับทั้งทีวี แอร์ Wi-Fi เตียงนอนนิ่มๆ และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ งั้นผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปดูทะเลหมอกตั้งแต่6 โมงเช้า คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีกับเช้าวันที่2ครับ นี่ก็6:10 น.แล้ว เดี๋ยวเราจะตื่นไปดูทะเลหมอกกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเจอทะเลหมอกหรือไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอเราจะถ่ายบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ ไปกันครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ กับที่นี่จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ อย่างที่ผมบอกห่างจากที่พักเพียงแค่3 นาทีเท่านั้นเอง ดูสิครับเพื่อนๆ สวยมากๆ คุ้มกับที่ตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าเลย ซึ่งตอนที่ผมมานะครับ ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆ ก็ดูหมอกไปเพลินๆเลยนะครับ7 โมง 8 โมง 9 โมง หมอกจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ และจะเริ่มลดน้อยลงประมาณ9 โมงนะครับ ส่วนถ้าใครกลัวมาไม่ทันนะครับ ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ เราเอาเต็นท์มานอนได้เลย เรียกว่าออกจากเต็นท์ปุ๊บก็ดูทะเลหมอกจากหน้าเต็นท์ได้เลย เขาว่ากันว่าพักเขาค้อ1 คืน อายุยืน1 ปี งั้นผมพักมา3 คืนก็คงอายุยืนอีก3 ปีนะครับ ใครอยากอายุยืนก็มาเที่ยวเขาค้อกันนะครับ เพื่อนๆทะเลหมอกมาแล้ว งั้นเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูบรรยากาศกันไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากฟินยิ่งขึ้นนะก็ไปชงกาแฟมาเลย กินกาแฟไปดูทะเลหมอกไป ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้นะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอก ยิ่งอยู่นานหมอกก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ 7 โมง 8 โมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆตื่นสายมาก็ยังทันอยู่นะครับ งั้น EP นี้ก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศที่สวยงามของทะเลหมอกยามเช้า ส่วน EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ อีกอันหนึ่ง นี่อันหนึ่งครับ3อันครับ